เห็นทีนะครับที่จะต้องเอาจริงเอาจังสักทีนะครับห้องของลุงสันที่รกๆอยู่แบบเนี้ยนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ลุงสันจะมา renovate ห้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนสวัสดี YouTube สวัสดีฮะแอปหลายๆแอปนะครับเช่นเคยนะฮะวันนี้เป็นวันหยุดนะฮะถือโอกาสเลยลุงสันตั้งใจว่าจะซ่อมบ้านนะฮะรื้อบ้านอย่างที่เคยพูดมาหลายๆครั้งแล้วว่าจะทำจะทำบ้านเนี่ยไม่มีเวลาสักทีนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ก็เลยตั้งใจนะครับเดี๋ยวจะรื้อนะฮะทั้งฝาฝาเนี้ยออกนะครับแล้วเพื่อที่จะทำให้ห้องลุงสันเนี่ยมีสองชั้นนะครับต้องเอาจริงเอาจังสักทีนะโหรอเวลานี้มานานแล้วเหลือเกินนะครับใต้ถุนบ้านก็คือมีแต่ขี้ขี้โคลนขี้ฝุ่นที่นะมากับน้ำในครั้งที่มีน้ำที่ผ่านมานะฮะเราทำตรงนี้เพื่อที่จะหนีน้ำด้วยนะฮะ ในจุดที่จะต้องรื้อนะครับก็จะมีเนี่ยช่วงเนี้ย นะฮะช่วงห้องห้องนี้นะครับจนอ่ารวมไปจนถึงห้องครัวนะครับ ลุงสันเองตั้งตั้งใจว่า นี่เลยนะฮะ ระดับความสูงก็คงจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เฮ้ยทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาทาสีกันนะฮะนี่เป็นห้องป้านะครับ ห้องนอนป้าก็จะทำให้ดีกว่านี้นะฮะ เลย ที่รื้อนี่ไม่ใช่อะไรนะครับโดนปลวกบุกเพื่อนด้วยเหตุที่ว่าบ้านสันปลวกเยอะมากนะฮะตอนนี้ตอนที่น้ำมาสองครั้งเนี่ยเจอปลวกเข้าไปเนี่ยไม้ผุหมดเลยนะฮะถ้าเกิดเราไม่รื้อก็ดีไปสบายไปไม่ต้องมานั่งซ่อมนั่งทำแต่ทีนี้พอมีปลวกแล้วมันอันตรายมันจะเกิดขึ้นเวลาเดินเนี่ยฮะข้างในบ้านนี่ผุหมดเลยมีแต่ปลวกนั่นเลยนะครับ ฮะมาดูวีรกรรมที่ปลวกมันทำลุงสันนะครับ เห็นไหมฮะแต่ละอันแต่ละอันนี่แบบ แย่มาก แย่มากๆไม่อยากจะเหนื่อยแล้วนะครับแต่ก็ต้องทำ เพราะว่าเดินทีข้างในนี่ก็ผุแบบร่วงแล้วอ่ะขาผลุบลงไปข้างล่างแล้วอ่ะ ดูพวกมัน ทำเหมือนไม่เกรงใจเจ้าของบ้านเลยอ่ะโอ้โหยึดเลยมันยึดพื้นที่หมดเลยเละหมดเลยดูโอ้โหแบบพูดง่ายว่าใช้ไม่ได้เลยอ่ะพูดง่ายว่าเนี่ยมันมีรอยนะรอยที่เคยเดินผลุบลงไปเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นรอยที่ลุงสันเอา สติกเกอร์เอาสกอตเทปอะไรมาแปะๆเอาไว้เนี่ยตรงนี้เป็นรอยฮะหาเมื่อตอนน้อยๆลูกสาวของลุงสันนะฮะตอนน้อยๆเนี่ยเดินขาผลุบลงไปเลยนะ ก็เลยต้องเอาสกอตเทปมาแปะคือตั้งใจไว้แล้วล่ะว่าจะทำตั้งนานแล้ว นะฮะแต่ไม่มีโอกาสได้ทำมา วันนี้ถือโอกาสได้ทำก็โอเคแล้วจะต้องทำให้จบนะ
อ๋อเรากวาดที่ลงข้างล่างนี้ก่อนไม่ได้เหรอ
เขากวาดได้เลย
เดี๋ยวก็กวาดวางไว้ก่อน
ไม่ใช่ปัญหา
ว่าไงเดี๋ยวก็ไปเก็บทีเดียวข้างล่าง
อืมกวาดลงไปข้างล่างทีเดียวหมดเลยแล้วก็ตั้งใจว่าจะกวาดนั่นแหละ
เออแล้วก็เอาไปตรงนั้นก่อน ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
เนี่ย ดูเอาเถอะนะครับ พูดง่ายๆเลยบ้านปลวก <laughs> บ้านปลวกนะเนี่ย คือตอนที่ลงไปเก็บอ่า <coughs> อ่าขี้เด็กๆนะอุจจาระของเด็กๆอ่าลูกสาวก็คือแมวสองตัวนะเข้าไปขี้เข้าไปถ่ายอุจจาระเอาไว้ใต้ถุนเนี่ยพอเข้าไปแล้วพอไปเห็นเนี่ยมาเห็นมีปลวก นะลุงสันก็เลยคิดอยู่เสมอนะว่าจะรื้อแต่ก็ไม่มีเวลานะคือมันเป็นงานที่ไม่ใช่งานเล็กๆเลยนะถ้าเวลารื้อมาแล้วก็จะกลายเป็นงานใหญ่ ไหนก็จะต้องเสียของแต่จริงๆแล้วมันเสียอยู่แล้วอะของก็คือกระดานเนี่ยเสียอยู่แล้วนะลุงสันก็ต้องหาไปหาซื้อกระดานใหม่หรือไม่ถ้าเกิดนั่นก็ต้องจับเอาชุดชุดดีนะฮะเอามาเรียงเรียงเรียงกันถ้าเรายังไม่มีเงินอ่าจะไปซื้อไม้หรือยังไงก็คือต้องเอาไม้เก่ามาใช้ก่อนนะเลือกเอาที่มันดีๆนะฮะเลือกหาอันที่มันดีๆแล้วก็ค่อยค่อยขยับขยายไปหาซื้อไม้มาเพิ่มเติมนะฮะ นี่ลืมนะฮะลืมไปหนึ่งขั้นตอนคือจริงๆแล้วลุงสันจะต้องวัดจากฝ้าลงมาเนี่ยจากฝ้าบนลงมาเนี่ยให้ได้นะพื้นที่ลุงสันจะหารอบๆเลยเนี่ยให้ได้เท่ากับเท่ากับกระเบื้องแผ่นนี้นะครับลืมเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดรื้ออ่ารื้อพื้นออกไปหมดแล้วเนี่ยเวลาที่หาระดับจะหายากเพราะอะไรถึงหายากลุงสันจะใช้วิธีการดึงเนี่ยจากฝ้าลงมานะฮะ คือจริงๆแล้วห้องเนี่ยเอาแค่ความสูงเอาอยู่แค่ อ่า เมตรแปดสิบนี่ก็โอเคแล้วนะครับเพราะว่าจากเมตรแปดสิบลงไปพื้นใต้ล่างเนี่ยจากจากจากนี้อาจจากพื้นบนลงไปหาข้างล่างนี่ก็จะอยู่ประมาณสองเมตรนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราลุงสันก็จะใช้วิธีการวัดจากฝ้าลงมาเพราะว่าฝ้าเนี่ยเขาหามาแล้วเนี่ยเขาก็น่าจะได้ระดับที่หามาอ่าตามตามที่เขาหาแนวฝ้ามาโดยรวมอยู่แล้วนะฮะประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปถ่ายระดับใหม่นะครับ หลังจากที่ขีดระดับจากฝ้าลงมาเสร็จแล้วก็เป็นขั้นตอนการถ่ายอ่าตีเต้านะฮะ ลุงสันก็ใช้น็อตยิงไว้ตัวหนึ่งแล้วก็มาเข้ากับตัวที่เราหาฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาถึงขั้นขั้นตอนที่ลุงสันตีเต้าเสร็จแล้วเนี่ยนี่นะเดี๋ยวลุงสันจะใช้อ่าจิ๊กซอว์ตรงเนี้ย เลาะแผ่นกระเบื้องออกนะครับแล้วแผ่นกระเบื้องแนวตรงที่ลุงสันตีเส้นเอาไว้นะแล้วก็จะทำการตัดตัดออกหมดเลยนะแล้วก็จะเอาเลื่อยธรรมดาเนี่ยเลื่อยไม้เนี่ยตัดโครงไม้นะเรา ใช้ลูกหมูนะช่วยในการตัดกระเบื้องด้วยนะเพราะว่าตอนนี้จิ๊กซอว์ไปไม่ถึง ก็จะประมาณนี้นะฮะ ที่ ลุงสันลืมมาเมื่อกี้ที่แรกว่ายกทั้งแผงยกไม่ได้นะต้องค่อยๆนะครับค่อยๆแกะทีละแผ่นนะครับเนี่ยลุงสันก็แกะออกนะสองแผ่นตัวนี้ก็โบนะยังเป็นยังเป็นรูโบอยู่นะฮะส่วนอ่าพื้นนะฮะ เนี่ยเลยตัวนี้พื้นเนี่ยที่จะเป็นพื้นชั้นที่สองนะฮะชั้นบน อ่าแผ่นกระเบื้องที่ ลุงสันถอดออกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ อ่าอยู่นู่นนะ ไปกองตรงนั้นก่อน <coughs> อย่างว่านะครับ บ้านลุงสันบ้านคนจนนะก็ สิ่งไหนอะที่สามารถนำมากลับมาใช้ได้ก็เอากลับมาใช้ก่อนนะเผื่อถ้าโอกาสหน้ามีเงินแล้วค่อยซื้อของใหม่มานะซื้อของใหม่มาใช้ <coughs> ก็เช่นกันนะครับสองแผ่นนู้นอ่ะสองแผ่นนู้นก็เช่นกันเดี๋ยวลุงสันก็แกะเหมือนเดิมนะเหมือนกับที่แกะเจ้าสองแผ่นกี้นี้ไปนะครับเดี๋ยวมาค่อยๆแกะไปนะฮะ นี้ก็จะเป็นขั้นตอนรื้อพื้นที่เหลือนะแต่ลุงสันใช้ชะแลงไม่ได้นะฮะเพราะว่าใช้ชะแลงแล้วเนี่ยไม้จะเสียเยอะนะฮะในขั้นตอนนี้ลุงสันก็เลยจะนำเอาไอ้เจ้าแม่แรงใช้แม่แรงตัวเนี้ยมาช่วยในการรื้อพื้นนะฮะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆนะครับกับทุกๆท่านนะฮะที่มีรถนะครับมีรถก็สามารถก็มีนะลุงสันคิดว่าท่านก็น่าจะมีนะครับพี่เพื่อนน่าจะมีนะไอ้แม่แรงแบบนี้ที่เราไว้ใช้สำหรับยกรถเดี๋ยวลุงสันจะใช้แม่แรงตัวนี้รื้อพื้นนะฮะเพื่อไม่ให้ไม้เสียมากจนเกินไปนะ มานะฮะเดี๋ยวเรามาลองรื้อกันดูสักแผ่นหนึ่งนะครับตอนนี้ลุงสันตั้งอ่าแม่แรงเอาไว้แล้วนะก็เอาไม้ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็มาบิดตรงนี้นะบิดเจ้าแม่แรงตรงนี้ให้มันตึงมือนะฮะ ให้ตึงมือก่อนแล้วก็ ค่อยอ่า หมุนหมุนนะฮะ หมุนทั่วไปเหมือนก็เหมือนกับเวลาที่เรายกรถนั่นแหละนะฮะ งานนะฮะงานบ้านเราทำคนเดียวนะฮะทำไปเรื่อยๆนะครับ ง่ายครับง่าย เคยทำที่นะบ้าน ถ้าเพื่อนๆมีแม่แรงแบบนี้ก็จะดีนะครับแบบตัวสีแดงแบบเนี้ย เป็นอ่าเรียกว่าคล้ายๆกับ ต้มกระดกนะฮะ แม่แรงต้มกระดก ก็จะรื้อได้ง่ายๆแบบนี้นะฮะ ง่ายมาก ใช้แฉลงตัวที่เรามีอยู่เนี่ยนะทำการ รื้อง่ายแน่นอนรับรองได้นะฮะ แนวด้านข้างนี้เดี๋ยวก็ใช้ไม้ที่พอดูว่าใช้ได้นะ คิดว่า พอใช้ได้ก็คือผูกด้านบนนี้ไม่ผูกก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไม้ไม้ตัวนี้ไปแปะด้านข้างนะครับ แปะแนวนี้นะ เอาด้านที่ใช้ได้ขึ้นข้างบน นะพอพอใช้ได้ก็เอาขึ้นข้างบนตอนนี้มันขึ้นมาสูงแล้วล่ะนะขึ้นมาอยู่สูงแล้วคิดว่าปลวกน่าจะถึงขึ้นมาไม่ถึงนะเราก็ต้องมองเห็นนะเวลาที่มีปลวก อ่ะเดี๋ยวสั่งใช้ไม้นะดีกว่าขึ้นไปแปะข้างบนนะครับ ปึ๊ก แข็งปึ๊กเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวตียิงหัวนี่ตัวหนึ่ง ทำงานคนเดียว ทำ คนเดียวก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับ ง่ายดีนะก็คือเจาะนำไปก่อนเจาะรูนำไปก่อนตัวนี้เป็นสว่านก็เหมือนกับสว่านเจาะนำไปแล้วก็เอาน็อตอีกตัวยิงใส่เข้าไปนะเดี๋ยวจะทำขั้นตอนแบบนี้คือใส่ข้าวก่อนนะใส่ใส่ก่อนแล้วค่อยใส่ข้าวตามทีหลังแล้วค่อยปูพื้นนะครับ ใส่นะคือใส่ตัวที่ลุงสันจะใส่คือตัวนี้นะ ใส่เศษตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อที่เราจะรองรับอ่า ข้าวนะฮะไม้ข้าวที่ลุงสันที่ตัวนี้นะเราจะเอาไม้ข้าววางเรียงเรียงเรียงกันไปตามแนวนี้นะฮะก็เช่นเคยนะครับเช่นเดิมอย่างที่เราทำด้านด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็มาเจาะรูก่อน จริงๆแล้วมันช่วยเรื่องการ
ไม่
นี่นะลุงสันก็จะทำข้าวแต่ก็เอากระดานหรืออ่าเศษข้าวอันเก่าแหละนะที่พอใช้งานได้มาทำข้าวเพื่อที่จะรับนะรับพื้นในตัวนี้ตัวแรกนะฮะลุงสันจะซอยห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบนะครับจากจากเอาเจ้าข้าวเนี่ยข้าวเก่าๆพวกนี้มามาต่อให้มันได้ความยาวนะแล้วก็จะปูพื้นห้องนี้ก่อนนะครับสงสัยไม้ไม่พอแน่นอนเลยนะก็คือไหนยังไงถ้าห้องนี้เสร็จก็ยังดีที่เหลือเดี๋ยวไปว่ากันนะครับ